อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือร้อยธรรมคำสอน โดยท่านพุทธทาสภิกขุ ตอนที่ 1 เมื่อไหร่เรารู้สึกเย็นอกเย็นใจ นั่นก็คือตัวอย่างของพระนิพพาน เป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน คำว่าเย็นอกเย็นใจ นั่นหมายถึงไม่มีกิเลสนะ ไม่ใช่ว่าร่ำรวย สวยงาม มีสุข มีแต่กามารมณ์ ก็จะเป็นเย็นใจ คนโง่เท่านั้นที่จะเห็นว่าอย่างนั้นเป็นเรื่องเย็นใจ การประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าในวันวิสาขะนั่นน่ะ เป็นวันแห่งการประสบชัยชนะ ก่อนหน้านี้มนุษย์ทั้งหลายไม่เคยชนะกิเลส ไม่เคยชนะมาร มาถึงวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านชนะกิเลส ชนะมาร หมดสิ้นเชิงเลย ในโลกนี้ถูกเขาสรรเสริญจนตัวลอยฟุ้งเฟ้อไป ถูกเขานินทาด่าว่าก็มาขัดใจโกรธแค้นอยู่เหมือนกับคนบ้า ได้รับสรรเสริญก็บ้าไปอย่าง ได้รับนินทาก็บ้าไปอย่าง นี่เพราะมันไม่รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ว่าในโลกต้องเป็นเช่นนี้เอง คนเดี๋ยวนี้มันโง่ เอาดีเป็นชั่ว เอาชั่วเป็นดี เอาสุขเป็นทุกข์ เอาทุกข์เป็นสุข กลับกันหมด มันเหมือนกับคนโง่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ที่เราไปชอบอะไรอบายมุขทั้งหลาย ที่หนาแน่นขึ้นทั่วบ้านทั่วเมือง อบายมุขเหล่านั้นเป็นกงจักรทั้งนั้น แต่มาเห็นเป็นดอกบัว ฉะนั้นในโลกนี้มันต้องมีสิ่งที่เป็นคู่คู่ คู่คู่ คู่คู่กันอย่างนี้แหละ ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ ได้นินทา ได้สรรเสริญ ได้สุขได้ทุกข์ มันมีคู่ตรงกันข้ามให้มากระทบ เราอยู่ในโลกนี้เป็นของเช่นนั้นเอง ถ้ามากระทบเข้าแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นเอง เพราะเป็นเพียงความรู้สึก คำพูดที่ทำให้เขาสูญเสียความรักใคร่ ความสามัคคี เห็นคนแตกคอกันแล้วก็สบายใจ เอาคนนั้นมานินทา เอาคนนี้มานินทา ในทางหลักธรรมะจึงถือว่าเป็นบาป เป็นอกุศล ที่ควรจะละเว้นเสีย มีเงินก็อย่าต้องเป็นทุกข์เพราะเงิน มีบุตรภรรยาสามีก็อย่าต้องเป็นทุกข์เพราะบุตรภรรยาสามี มีเกียรติยศชื่อเสียงก็อย่าต้องเป็นทุกข์เพราะว่าเกียรติยศชื่อเสียง มีอะไรก็อย่าต้องเป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น นั่นล่ะคือมีธรรมะเข้ามาป้องกันเอาไว้ คนโง่มันก็ยังมีจิตใจหวั่นไหวไปตามที่ฝนตกฝนไม่ตก แดดออกแดดไม่ออก อะไรต่างๆนานา เป็นธรรมชาติธรรมดาตื้นๆง่ายๆ นี่มันมีจิตใจเปลี่ยนไปขึ้นลงมากจนได้ยินดียินร้าย ยินดีก็บ้าชนิดหนึ่ง ยินร้ายก็บ้าชนิดหนึ่ง ขอฝากไว้อย่างนี้แหละว่าจงแก้ปัญหาทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยความเป็นไทยให้ถูกต้อง และให้เต็มให้สมบูรณ์ อย่าเป็นไทยกันแต่ปาก ปากเป็นไทยแต่ใจเป็นทาส เป็นทาสของกิเลส บูชาความเห็นแก่ตัว บูชากิเลสนี้ไม่ใช่ไทย ทุกคนที่ไม่มีธรรมะต้องเป็นทุกข์ คนที่ไม่มีธรรมะจะต้องเป็นทุกข์ไปดูเถอะ เพราะมันจะรักนั่น เกลียดนี่ โกรธโน่น กลัวนั่น ยุ่งไปหมด มันคิดจนเป็นทุกข์ มันคิดไปในทางที่ให้เป็นทุกข์ เพราะมันไม่มีธรรมะ ถ้าพระเจ้าพระสงฆ์เห็นแก่ตัว ก็หมดความเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ เป็นพ่อค้าทำนาบนหลังทายกทายิกาทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกาก็เหมือนกันนะ ถ้าอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้เห็นแก่ตัวขึ้นมา ก็ทำนาบนศาสนา ให้ศาสนามันยุ่งยากไปหมด กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน เรื่องร้อยธรรมคำสอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์